ฉันก็ชอบจะเมา เธอก็ชอบจะกัดจิกสะบัด กัดกระเจิง
ช่วงเป็นเรื่องสนับสนุนโดย Eco Cafe เครื่องดื่มออร์แกนิกสไตล์ Eco
แน่นอนครับในเบรกนี้เราอยู่พร้อมกับ Eco Cafe และ Eco Hostel ครับกระแสการท่องเที่ยวครับที่มามากตอนนี้และส่งผลถึงความสั่นคลอนของบริษัททัวร์ ถึงขนาดที่เขาบอกว่าอาชีพที่อาจจะไม่มีในอนาคตคือบริษัททัวร์ เพราะว่าคนเดี๋ยวนี้ backpack ทำตัวเป็น backpacker ฮะเที่ยวเองหาข้อมูลเองเพราะว่าโลกของอินเทอร์เน็ต มันกว้างไกลเหลือเกินคนสามารถหาที่พักเองจองเองจองทัวร์เองคิดเองจะไปไหนเดินทางเองก็เลยทำให้บริษัททัวร์นี่แบบโอ้โหมีหนาวๆเหมือนกันและคนก็ฉลาดที่จะเลือกที่พัก เลือกโฮสเทลเพราะว่าไม่เป็นไรนอนกับคนอื่นก็ได้มีม่านกั้นมีล็อกเกอร์เก็บของห้องน้ำใช้ร่วมกันและโรงแรมเท่หรูโอเคเฮ้ยมันก็โอเคที่นี่เลยครับ Eco Hostel คือคำตอบที่คุณมา PHUKET สามารถพักได้ในราคาถูกแทนที่จะเสียคืน หนึ่งพันห้าร้อย หนึ่งพันสองร้อย อะไรในเมืองเสียคืนละ สองสามร้อย ฮะ เลิศเลอเวอร์วังจริงๆนะครับและข้างล่างก็เป็น Eco Cafe ครับกาแฟชาออร์แกนิกดีต่อสุขภาพและขนมรวมถึงอาหารหนักที่คุณสามารถเรียกหาได้ด้วยอยู่ตรงข้ามโชว์รูมรถยนต์ Honda ครับ ตลาดไทยรถเก่านั่นเองฮะศูนย์ เจ็ด หก สอง หนึ่ง สอง หก สอง ห้าครับผมและในโอกาสนี้ครับช่วงนี้ช่วงเป็นเรื่องครับเรามีการฝึกซ้อมการค้นหาและช่วยเหลืออากาศยานและเรือที่ประสบภัยประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด หรือว่า SAREX สองพันสิบห้า ครับ Search and Rescue Exercise สองพันสิบห้า ที่ ทัพเรือภาคที่สามเนี่ยเขาร่วมกับหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชนนะครับในการจัดงานครั้งนี้ขึ้นและในโอกาสนี้ครับท่านประธานอนุกรรมการการฝึกซ้อมการค้นหาและช่วยเหลืออากาศยานและเรือที่ประสบภัยประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ท่านเสนาธิการทัพเรือภาคที่สามให้เกียรติกับรายการของเราครับพลเรือตรีสมชายณบางช้างสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับคุณแมนครับสวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับคุณฮาน่าครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้ต้องกราบขอบพระคุณนะครับที่ท่านเอื้อเฟื้อ กรุณารายการของเรานะครับ
ครับผม ยินดียินดีครับยินดีครับ
ต้องถามก่อนเลยว่า เขาซ้อมกันท่งไหนอะไรยังไงครับท่าน ซ้อมกันที่ไหน
ครับผมก่อนอื่นต้องสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักก่อนนะครับ
ครับ
ค่ะ
ครับสำหรับในการฝึกซ้อมการค้นหาและช่วยเหลืออากาศยานและเรือที่ประสบภัยประจำปี
ครับ
สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด หรือที่เรียกภาษาอังกฤษย่อๆว่า SAREX
SAREX
นะครับ สองพันสิบห้า นะครับ
ครับ
ในการฝึกซ้อมในครั้งนี้เนี่ยเราก็จะฝึกซ้อมกันในพื้นที่จังหวัด PHUKET ของเราเนี่ยนะครับ
ครับ
ซึ่งจะทำการฝึกซ้อมที่บริเวณท่าเรือ PHUKET จังหวัด PHUKET ท่าเรือน้ำลึกนะครับ
ท่าเรือน้ำลึก ครับ
ก็ช่วงเวลาการฝึกซ้อมก็อยู่ในระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด ถึง ยี่สิบเก้า
วันศุกร์เสาร์ที่จะถึงนี้
ถูกต้องครับวันศุกร์เสาร์ที่จะถึงนี้ก็ตั้งแต่เวลา
ฮะ ฮะ
ศูนย์เก้าศูนย์ศูนย์ ถึง สิบหกศูนย์ศูนย์ นะครับเราจะมีการฝึกซ้อมแล้วก็เปิดให้ประชาชนทั่วไปเข้าชม
ฮะ ก่อนที่จะเข้าสู่คำถามของผมผมอยากถามว่า
การสาธิตและการนิทรรศการ
น่าชมไหมฮะ
น่าชมดีครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ โอกาสที่ชาว PHUKET จะได้เห็นการฝึกซ้อมแบบลักษณะใหญ่ๆอย่างเงี้ยจะไม่ค่อยมีส่วนใหญ่
เป็นการซ้อมซ้อมที่ใหญ่
ซ้อมซ้อมสาธิตก็ใหญ่กว่าปกติปกติแล้วชาว
ฮะ
PHUKET ก็จะเห็นว่าเวลาทาง
ฮะ
ทัพเรือภาคที่สามกองทัพเรือเนี่ยออกไปทำการช่วยเหลือ
ฮะ
ประชาชนในกรณีที่เกิดอุบัติภัยในทะเลเนี่ยนะครับเราก็จะอาจจะส่งเรือ
ครับ ครับครับ ครับ
ส่งอากาศยานเนี่ยเข้าไปทำการช่วยเหลือ
วันนี้มาทุกทุกอย่าง
อันอันนั้นก็จะเป็นฉากสั้นๆเล็กๆนะครับที่เราไปช่วยเป็นเป็นกรณีกรณีไปแต่ในครั้งนี้ก็คือว่าเราจะมีการบูรณาการกำลัง
อ่าฮะ อ่าฮะ ฮะ ฮะ ฮะ
หลายๆภาคภาคส่วนนะครับ
ครับ
ทั้งในส่วนของหน่วยงานราชการเองหน่วยงานรัฐวิสาหกิจแล้วก็ทางภาคเอกชนเนี่ย
ครับ ครับ
เราจะบูรณาการในเรื่องกำลังต่างๆเนี่ยเข้ามาร่วมกันในการที่จะฝึกซ้อมเพราะนั้นภาพมันมันก็จะใหญ่หน่อย
ภาพก็จะใหญ่คราวนี้เนี่ยผมกำลังพูดถึงเด็กๆคงอยากดูมาก
ฮะ ครับ
อืม
เด็กๆที่อยากตอนเด็กๆนี้หลายคนอยากเป็นทหารอยากเป็น
เนาะ <chuckles>
อยากทำงาน เป็นทหารทหารเรือเนี่ยถือว่า
ครับ
ค่ะ
เป็นการสร้างแรงบันดาลใจที่ยอดเยี่ยมให้กับเยาวชนของชาติคราวนี้เนี่ยความเป็นมาในการจัดการฝึกซ้อมการค้นหาและช่วยเหลืออากาศยานและเรือที่ประสบภัยความเป็นมาของ SAREX สองพันสิบห้า รวมถึงการฝึกซ้อมในปีนี้เนี่ยมีความเป็นมาอย่างไรบ้างครับท่าน
ครับสำหรับในเรื่องนี้ก็สืบเนื่องจากประเทศไทยของเราเนี่ยนะครับเป็นรัฐภาคีที่
ฮะ
อยู่ในส่วนขององค์การการบินพลเรือนระหว่างประเทศ
ครับ
แล้วก็องค์การทางทะเลระหว่างประเทศ
ครับ
เพราะฉะนั้นในส่วนของสององค์การเนี่ยเราจะต้องมีพันธกรณีในการที่จะต้องปฏิบัติตามอนุสัญญา
ครับ ครับ
ว่าด้วยการที่จะทำให้เกิดความปลอดภัยทั้ง ทั้งตัวชีวิตทรัพย์สินต่างๆเนี่ยของคนที่เกิดอุบัติเหตุไม่ว่าจะเกิดอุบัติเหตุโดยเรือล่มหรือเครื่องบินตกอะไรต่างๆเนี่ย
ฮะ ครับ หมายความว่าเราต้องพร้อม
เราต้องพร้อมในการที่จะทำการให้ให้การช่วยเหลือนะครับเพราะฉะนั้นในส่วนนี้เนี่ยเมื่อเรามีพันธกรณีในเรื่องดังกล่าวเนี่ยมันก็เป็นภาระหน้าที่ของทางประเทศไทยที่จะต้องจัดให้มีการฝึกซ้อม
ฮะ ฮะ ถือว่าเป็น policy ของของพันธสัญญาด้วยไหมฮะ
การค้นหา และช่วยเหลือถูกต้องครับใช่ครับเพราะว่าเป็นเป็นพันธกรณีที่เราต้องทำในบทบาทตรงนี้ได้ถ้าเกิดในพื้นที่ของเรา
ฮะ เราต้องทำ ฮะ
ที่เรามีภาระความรับผิดชอบในขอบเขตของเราเนี่ยเราก็ต้องส่งกำลังเนี่ยเข้าไปทำการค้นหา
ฮะ
และช่วยเหลือมันจะมันจะมีสองประการนะครับอันดับแรกคือเข้าไปค้นหาก่อน
ฮะฮะ ใช่
ค่ะ
เพื่อให้เจอ เรือหรืออากาศยานที่ที่เกิดอุบัติภัยเสร็จแล้วก็จะทำการช่วยเหลือตามขั้นตอนต่างๆเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นพันธกรณีที่เราจะต้องดำเนินการให้ได้ตามที่เราอยู่ในภาคีดังกล่าว
ฮะ ฮะ แสดงว่าเขามีมาตรฐาน
ถูกต้องครับก็คือต้องเป็นมาตรฐานระดับระดับโลกนะครับที่เราจะต้อง
ต้องซ้อมให้มันได้ตามมาตรฐาน
ถูกต้องครับในมาตรฐานตรงนั้นเพราะฉะนั้นในเรื่องของการดำเนินการในส่วนนี้เนี่ยเราก็จะต้องทำแล้วก็
นั่นเอง
ประเทศไทยของเราเนี่ยก็ได้ดำเนินการในเรื่องการฝึกซ้อมมาอย่างต่อเนื่องมาถึงสามสิบสี่ครั้งแล้วนะครับ
ฮะ อู้
ครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่สามสิบห้าพอดี
ปีละครั้งหรือว่า
ปีละครั้งครับปีละครั้งครับผมปีละครั้ง
ปีละ แสดงว่าเรานี้ เชี่ยวชาญแน่นอน
ก็ ต้องซ้อมต้องซ้อมให้เกิดความเชี่ยวชาญนะครับแล้วก็ในปีนี้เราก็ เป็นปีที่สามสิบห้าเป็นครั้งที่สามสิบห้าซึ่งทางศูนย์ประสานงานในการค้นหาและช่วยเหลือผู้ประสบภัยเนี่ยก็ได้มอบหมายให้ทาง กองทัพเรือ
ครับ
ทางกองทัพเรือโดยพลเรือเอกไกรสรจันทร์สุวรรณิชผู้บัญชาการทหารเรือเนี่ยก็มอบหมายให้ทัพเรือภาคที่สาม
ครับ
โดยพลเรือโทสายันประสงค์สำเร็จผู้บัญชาการทัพเรือภาคที่สามเนี่ย
ครับ ครับ
ก็ได้มาดำเนินการในการเตรียมการ
ครับ
ทำการฝึกซ้อมต่างๆในช่วงที่ผมได้เรียนไปตอนต้นแล้วระหว่าง
ครับ
ยี่สิบแปดถึงยี่สิบเก้าสิงหาคม
คราวนี้เนี่ยก่อนที่จะไปคำถามต่อไปนะฮะ การช่วยเหลือช่วยเหลืออากาศยานหรือว่าเรือที่ประสบภัยเนี่ย เป็นหน้าที่ของใคร หลายคนนะจะคิดว่าอ๋อทหารเรือเขาก็ไปทำเขาก็ไปซ้อมกันแต่จริงๆแล้วผมทราบว่าการบูรณาการครั้งนี้เนี่ยต้องหลายส่วนหลายฝ่ายที่มามาร่วมซ้อมกันใช่ไหมฮะ
ใช่ครับเพราะว่าที่ที่ผมเรียนตอนต้นแล้วว่าการ ค้นหาและช่วยเหลือเนี่ยมันคงไม่ใช่เป็นหน้าที่ของหน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่ง
ครับ ครับ
มันการเป็นการบูรณาการในรูปแบบของทั้งที่เรียกว่าเป็นคณะกรรมการแห่งชาติด้วยส่วนหนึ่ง
ครับ
ลักษณะของศูนย์ประสานงานส่วนหนึ่ง
ครับ
ลักษณะของหน่วยปฏิบัติส่วนหนึ่งแม้กระทั่งมาถึงประชาชนทั่วไปหรือ
ครับ ครับ
เอกชนทั่วไปก็มีส่วนร่วมในการเข้ามาดำเนินการในส่วนนี้เพราะว่า ลำพังหน่วยงานรัฐบาลหรือเอกชนทั่วๆไปอย่างเดียวก็คงไม่เพียงพอประชาชนทั่วไปก็เป็นส่วนสำคัญในการที่จะเข้าไป
ฮะ ไม่พอ เพราะฉะนั้นการซ้อมครั้งนี้ค่อนข้างใหญ่
ช่วยเหลือสนับสนุนในการช่วยเหลือ ก็ถือว่าเป็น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 ภาพที่ใหญ่ที่ทุกส่วนจะต้องเข้ามามีส่วนร่วมในการฝึกซ้อมในครั้งนี้นะครับ
เต็มเต็มที่ ครับ ครับ
ค่ะ นั่นก็คือประวัติความเป็นมาเป็นไปใช่ไหมทีนี้อยากทราบว่าวัตถุประสงค์ในการฝึกซ้อมครั้งนี้ล่ะคะท่านเป็นยังไงบ้างคะ
ครับวัตถุประสงค์ในการฝึกซ้อมในครั้งนี้เนี่ยก็ โดยหลักการก็คือว่าเราต้องการทดสอบในเรื่องของความพร้อมทั้งในเรื่องของคนนะครับ
ฮะ
ค่ะ
คนหรือบุคลากรในเรื่องของเครื่องไม้เครื่องมือยุทโธปกรณ์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรืออากาศยานหรือระบบในการช่วยเหลือ
ครับ
เรื่องของการปฐมพยาบาลการแพทย์ฉุกเฉินอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับแล้วก็ในเรื่องของแผน
ครับ ครับ ครับ
ปฏิบัติต่างๆที่เราได้มีการจัดทำเนี่ยเพราะฉะนั้น
ครับ ครับ
ค่ะ
เราจะต้องบูรณาการในการที่ทดสอบในสามส่วนนี้ให้ให้เกิดความ มั่นใจได้ว่าเราสามารถที่จะมีความพร้อม
ครับ
ในการไปปฏิบัติงานตามระบบการค้นหา และช่วยเหลือผู้ประสบภัยในทะเลหรือในบนบกก็แล้วแต่เนี่ยนะครับไม่
อืม
ครับ
ค่ะ
ไม่ใช่ในทะเลอย่างเดียว
อือฮึ
นอกเหนือจากนั้นแล้วก็จะเป็นการและลักษณะของการให้ความรู้แก่หน่วยงานและองค์กรต่างๆไม่ว่าจะเป็นภาครัฐเอกชนต่างๆที่ผมได้เรียนไปแล้วแม้กระทั่งประชาชนทั่วไป
ฮะฮะ ครับ ครับ
ก็ควรจะต้องรู้ในเรื่องของบทบาทหน้าที่ตรงนี้ว่าเขาจะมีส่วนร่วม
ค่ะ
ครับ
ส่วนช่วยในการสนับสนุนในการดำเนินการในระบบการค้นหาหรือช่วยเหลือผู้ประสบภัยในอย่างไรนะครับนอกเหนือจากนี้แล้วก็เป็นพันธกรณีที่ผมได้เรียนไปตอนต้นแล้วจำเป็นที่จะต้องให้ทางองค์กรระหว่างประเทศหรือแม้กระทั่งบริษัทเดินเรือบริษัท
ฮะ ครับ
อากาศยานไทยต่างๆที่มีหน้าที่ในบทบาทนี้เข้ามามีส่วนร่วมในการรับรู้ตามบทบาทหน้าที่ตรงนี้ด้วยอันนี้ก็จะเป็นวัตถุประสงค์หลักๆของการฝึกซ้อมในครั้งนี้เนี่ยที่จะให้ทุกภาคส่วนเนี่ยได้รับรู้และดำเนินการ
ฮะฮะ ฮะ ฮะ โอ้แต่ งานนี้ก็จะมีทั้งเรือ ทั้งเฮลิคอปเตอร์
เครื่องบิน
อ
เครื่องเครื่องบินก็มา
ครับ
ืม
ใช่ไหมครับ
มีหมดครับเรือยางมนุษย์กบนักทำลายใต้น้ำ
รถหวอ
รถหวอรถพยาบาลรถ
หมอ
หมอพยาบาลมีหมดครับ <laughs> ก็คือรวมทุกภาคส่วนมาทำงานร่วมกันหมดครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
อืม
อยากขอความร่วมมืออะไรกับประชาชนในละแวกนั้นไหมครับ เรื่องการจราจรเรื่องเรื่องอะไรต่างๆนานามันอาจจะต้องมีการจราจรติดขัดบ้างหรือไม่ฮะอันนี้เรียนถามท่าน
ก็อันนั้นเป็นเป็นเพียงส่วนหนึ่งนะครับในเรื่องการจราจรก็คงคล้ายๆเหมือนถ้าเป็นงานเหมือนงานวันเด็กแห่งชาตินะครับที่เราจัดใน
ฮะฮะ ฮะ
อืม
พื้นที่ท่าเรือของ
ครับครับครับก็ใช่ใช่ใช่
PHUKET เหมือนกัน ก็ก็เรื่องเรื่องการจราจรส่วนหนึ่งก็อาจจะขอ
คน
ขอความร่วมมือในในเรื่องของการใช้ยวดยานแล้วก็ในเรื่องของการรักษากฎ
อืม
จราจรต่างๆเพื่อให้เกิดความปลอดภัยแก่ผู้ที่ไปเข้าร่วมชมนะครับ
ผมเรียนเรียนถามท่านนิดนึงว่าประชาชนแถวนั้นเขาก็ทราบแล้วใช่ไหมครับว่าจะมีการซ้อมเขาไม่ได้ตกใจกันใช่ไหมครับเวลาเห็นรถหวงรถหวออะไร
ก็คงไม่น่าตกใจเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราได้ประชาสัมพันธ์อย่างต่อเนื่องนะครับในใน
ครับ ครับครับใช่ครับ
อ๋อค่ะ
ในหลายๆส่วนไม่ว่าจะเป็นทางวิทยุโทรทัศน์แม้ทั้งสิ่งพิมพ์หรือโปสเตอร์
ใช่ครับ ครับผม ครับผม ใช่ครับ
หรือการอะไรต่างๆเนี่ยครับทุกทุกภาคส่วนเพราะนั้นก็คิดว่าใน
ครับ
ในข่าวสารที่ได้รับของประชาชนทั่วไปในพื้นที่จังหวัด PHUKET เนี่ยก็น่าจะได้รับข้อมูลในส่วนหนึ่งว่าเราจะมีการฝึกซ้อม
ต้องฝากเตือนด้วยนะครับใคร ใครที่อยู่ในบริเวณนั้น ยี่สิบแปด
อืม
ยี่สิบเก้าศุกร์เสาร์ที่จะถึงนี้พอเห็นเครื่องบินเครื่องบินเฮลิคอปเตอร์
เดี๋ยวจะตกใจ <laughs> เออเห็นรถหวอเห็นอะไรแล้วแบบเออ
รถหวอพยาบาลอะไรแบบคือเขามีการซ้อม
ครับ
SAREX สองพันสิบห้า
อืม
นะครับคราว
ครับ
ค่ะ
นี้ผมผมขออนุญาตนอกเรื่องเหมือนกัน
อืม
ใครพอที่อยากไปละ
อืม
พอพูดอย่างนี้แบบขนลุกเพราะว่าคุณถ้าสมมติคุณผมก็เคยไปอยู่แล้วเคยดูพอพอเรือมาพอเฮลิคอปเตอร์พอเครื่องบินมาขนมันลุกมันฮึกเหิม
น่าน่าไปน่าชม
ครับ
แต่จริงมันมันฮึกเหิมมันตื่นเต้นมัน
อืม
มันเหมือนจริงมากนะฮะคราวนี้เนี่ยคนก็อยากจะไปดู
อืม อือฮึ
จอดรถตรงไหนครับท่าน เขาสามารถให้เข้าไปจอดด้านในแต่ว่ากว้างเหลือเกินนะครับถ้าเรือน้ำลึกมีการให้เข้าไปจอดได้ไหมครับ
อืม
ได้เลยครับได้ครับยินดีเพราะว่าเราได้จัดพื้นที่ไว้สำหรับประชาชนทั่วไปนะครับที่จะพา
ฮะ
บุตรหลานหรือแม้กระทั่ง คนทั่วไปเนี่ยเข้าไปเยี่ยมชมในงานเนี่ยก็สามารถจะมีที่จอดรถให้ได้อย่างเพียงพอนะครับเพราะว่าพื้นที่ท่าเรือท่าเรือ PHUKET ค่อนข้างกว้างนะครับผมผมไม่น่ามีปัญหาในในเรื่อง
ครับ ครับ ใช่ใช่ กว้างมากใช่ใช่ กว้างมากกว้างมากครับ ครับต้องเรียนถามก่อนเผื่อบางคนแบบเฮ้ย
ครับ
อืม
เอารถไปได้ไหมเออยังไงอะไรอย่างนี้
เออจะเอารถไปจอดตรงไหนเอออะไร
ได้เลยครับจริงๆเรายินดีอยากให้ไปกันเยอะๆเลยครับครับครับเพราะจะได้ได้ไปเยี่ยมชม
อยากให้ไปกันเยอะๆเลยนะครับ ก่อนจะหมดเบรกนี้เนี่ยคงจะต้องเรียนถามท่านว่ารูปแบบการฝึกซ้อม ในกิจกรรมวันที่ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า SAREX สองพันสิบห้า การช่วยเหลือไม่ว่าจะเป็นอากาศยานหรือว่าเรือที่ประสบภัยเนี่ย อะไรคือรูปแบบการฝึกซ้อมแล้วมีอะไรที่น่าสนใจสมควรที่เราจะต้องไปดูเป็นไฮไลท์บ้างฮะ
ครับผม รูปแบบการฝึกซ้อมหลักของเราในในครั้งนี้ก็คือเราจะฝึกในเรื่องของสถานการณ์ที่จะทำให้หน่วยต่างๆเนี่ยได้ทดสอบในเรื่องของ ในเรื่องของความพร้อมในระบบต่างๆที่ผมเรียนไปตอนต้นทั้งเรื่องคนเรื่องเครื่องมือเรื่องแผนงานต่างๆเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นไฮไลท์หลักของเราเนี่ยก็คือการฝึกซ้อมในในทะเลซึ่งเราได้กำหนดสถานการณ์การฝึกซ้อมเป็นลักษณะเหมือนว่าสมมุติเหตุการณ์ว่ามีเครื่องบินพลเรือนบินแล้วมาตกในที่ในทะเล
ครับ เครื่องมือ ครับผม จุด ฮะ
นอกน่านน้ำจังหวัด PHUKET นะครับประมาณห้าสิบไมล์ทะเลเนี่ยนะครับแล้วก็ภายหลังจากนั้นแล้วก็ในระบบของ
ครับ ครับ
ศูนย์ประสานงานในการค้นหาและช่วยเหลืออากาศยานและเรือที่ประสบภัยเนี่ยก็จะดำเนินการตามขั้นตอนแผนการฝึกซ้อมต่างๆนะครับในการที่จะส่งหน่วยปฏิบัติการในการช่วยเหลือเนี่ยเข้าไปในพื้นที่ที่เกิดเกิดเหตุนะครับแล้วก็ทำการช่วยเหลือ
ฮะ
อากาศยานดังกล่าวนะครับให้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 สามารถที่จะ นำผู้ที่รอดชีวิตต่างๆเนี่ย
ฮะ
ดำเนินการในการที่จะส่งกลับเข้ามาในพื้นที่
ครับ
ชายฝั่งแล้วก็ดำเนินการขั้นตอนในการช่วยเหลือทางด้านทางทางด้านการแพทย์อะไรต่อไป
ครับ ครับ
อันนี้คือภาพไฮไลท์หลักในเรื่องของการฝึกภาพสถานการณ์
ครับ ครับ
แต่ว่าในในในรูปแบบของการฝึกเนี่ยเราไม่ใช่ว่าฝึกเฉพาะของจริงในทะเลอย่างเดียวเรายังมีในเรื่องของการอบรมทางวิชาการนะครับ
ครับ อ๋อครับ
เพื่อให้ทั้งกำลังพลส่วนหนึ่งแล้วก็ประชาชนทั่วไปหรือหน่วยงานองค์กรในพื้นที่จังหวัด PHUKET เนี่ยซึ่งจะต้องมีส่วนร่วมในการเข้ามาบูรณาการในการที่จะทำงานร่วมกันเนี่ยได้รับทราบถึงในระบบการค้นหาและช่วยเหลือ
ครับ ครับ
ดังกล่าวเนี่ยนะครับเราก็ได้จัดการอบรมในวันที่
ครับ
ยี่สิบแปด ช่วงเช้าที่โรงแรม
ครับ
Royal City PHUKET เนี่ยนะครับ
อืม
ส่วนหนึ่งด้วยและนอกเหนือจากนี้แล้วรูปแบบใหญ่ๆของการซักซ้อมหรือการบัตรในครั้งนี้ส่วนใหญ่จะอยู่ในพื้นที่ท่าเรือ
ครับ
PHUKET
อืม
ครับ
นะครับ
ค่ะ
ก็จะมีในเรื่องของการจัดนิทรรศการของหน่วยงานต่างๆทั้งภาครัฐภาคเอกชนเนี่ยหลายๆหน่วยงานด้วยกัน
ฮะ ฮะ มีโชว์อะไรไหมฮะ
ก็ก็เป็นการแสดงสาธิตในเรื่องของเครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์ต่างๆที่แต่ละหน่วยมีในเรื่องของระบบการค้นหาช่วยเหลือนอกเหนือจากนั้นแล้วก็จะมีในเรื่องของการแสดงต่างๆเช่น การแสดงภาคอากาศก็จะมีเครื่องบินมีเฮลิคอปเตอร์มาบิน
เด็กๆชอบเลย
บินลาดตระเวนบินครับบินผ่านอะไรต่างๆเนี่ยฮะแล้วก็ให้ให้ผู้ชมได้รับทราบว่าเรามีเครื่องไม้เครื่องมืออะไรที่เป็นอุปกรณ์ในการ
เรายังชอบเลย ช่วยเหลือ
ช่วยเหลืออะไรต่างๆเหล่านี้รวมทั้งเรืออะไรต่างๆเหล่านี้ด้วย
ฮะฮะ
แล้วก็ไฮไลท์ที่สำคัญที่สุดก็คือการสาธิต
ครับ อ่า
การปฏิบัติในทะเลที่หน้าท่าที่ผมได้เรียนไปตอนต้นอันนั้นก็จะคือภาพบูรณาการกำลังทุกส่วน
อันนั้นแหละ ฮะ
ทั้งเรือเครื่องบิน เฮลิคอปเตอร์ เรือยงเรือยางมนุษย์กบโรงพยาบาลเจ้าหน้าที่ต่างๆเนี่ยครับจะบูรณาการในการฝึกซ้อมที่หน้าท่าให้ทุกคนได้เห็นการปฏิบัติงานจริงๆว่าเมื่อเกิดเหตุการณ์แล้วเนี่ยเราได้มีการบูรณาการในการปฏิบัติงาน
ดิงกี้อะไรเงี้ยฮะ เหมือนจริง
กันอย่างไรอย่างนั้นนะครับอันนั้นก็คือรูปแบบ
ทำเหมือนจริง
โดยรวมของการฝึกซ้อมในครั้งนี้ครับ
อ่าสองวัน
สองวันครับยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าครับ
เดี๋ยวเราจะมาดูว่าเอ๊ะยี่สิบแปดกับยี่สิบเก้านี้ไปวันไหนดีนะ <laughs> สักครู่เดียวนะครับเดี๋ยวพักกันสักครู่เรายังมีเรื่องราวที่น่าสนใจกับการฝึกซ้อมช่วยเหลืออากาศยานและเรือที่ประสบภัยในทะเลนะครับประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด สักครู่กลับมาครับ สะบัด กัดกระเจิง เอาละครับเดินทางกลับมาในเบรกสุดท้ายของเรานะครับร่วมสนับสนุนช่วงนี้นะครับโดย Limelight Avenue ครับห้างใหม่ใจกลางเมืองบริเวณลานปล่อยของนะครับไลฟ์สไตล์มอลพอดีกับชีวิตในเมืองคุณเคยไปเดินหรือยังครับคนบอกอยู่ตรงไหนนะอยู่ที่ลานปล่อยของฮะ ตรงโซฟาผับนะใกล้ร้านหนังสือเส้งโหถนนดีบุกนั่นเองนะครับคุณก็จะเจอกับห้างใหม่ใจกลางเมืองตรงนี้ครับ Limelight Avenue นะครับนอกจากจะเป็นห้างที่มีร้านอาหารเยอะเดินให้เพลินมีความสุขมีหลากปล่อยของแล้วเนี่ยเรายังมีพื้นที่อีเวนท์ที่น่าสนใจโดยเฉพาะวันที่สอง สาม สี่ ห้านี้
ค่ะ
ใครรักสัตว์เลี้ยง ไปกันได้ฮะ
อืม
Pet Fair ครับจะบอกว่ามีเขาเรียกว่าร้านเขาเรียกว่าผลิตภัณฑ์จากกรุงเทพ เพชรดีกีอะไรมีโอโหมาออกบูธกันเต็มเลย
ค่ะ
นะครับรอยัลคานินอะไรอย่างนี้
อืม
แล้วก็รวมถึงสัตว์เลี้ยงต่างๆรวมถึงกิจกรรมน่ารักน่ารัก สองถึงห้า กันยายนนี้ครับแล้ววันที่หกก็จะเป็นแรลลี่ด็อกก้านะครับ เป็นการแรลลี่ปล่อยจากลามไลท์อเวนิวครับไปสิ้นสุดที่สวนป่าบางขนุนเพื่อเดินทางไปช่วยน้องหมากัน
อืม อืม ค่ะ
นะครับน้องหมาจรจัดเยอะทีเดียวเชียวแล้วก็ไปสิ้นสุดที่หาดในทอนนะครับเป็นแรลลี่สำหรับคนรักหมานะครับ
ค่ะ
แล้วก็นอกจากนั้น สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า นี้อันดามันโฮเทเลียครับ
อืม
การจัดงานมหกรรมโรงแรมการแข่งขันโอ้โหน่าดูทั้งนั้นเลยไม่ว่าจะเป็นบาร์เทนเดอร์ชมรมแม่บ้านชมรมพ่อครัวอะไรอย่างเงี้ยนะครับไปดูกันได้ สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ที่ลามไลท์อเวนิวและ ยี่สิบ กันยายนห้ามพลาดครับคอนเสิร์ตการกุศลเพื่อบูรณะพระพลาที่ประทับกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ที่สะพานหินครับเป็น Voice of Navy Memory Concert เพลงนั้นฉันจำได้ ศิลปินเจี๊ยบวัฒนาวิริยวัฒนะครับ พี่บีคณาคำอภิรดีครับ พี่หมู The Voice นะครับ จะมาเล่นคอนเสิร์ต Acoustica Concert ครับ ที่ Limelight Avenue ครับ เพื่อที่จะนำรายได้นะครับ ไปบูรณะพระพลาที่ประทับกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์สนใจนะครับบัตรราคา สามร้อย บาทครับ ติดต่อได้ที่ Studio Line นะครับ ศูนย์ เจ็ด หก สอง หนึ่ง ศูนย์ หก สอง สี่ สอง หนึ่ง ศูนย์ หก สอง สี่ ครับ ติดต่อได้ที่เบอร์ด้านล่างนี้เลยนะครับ Limelight Avenue ครับ
ค่ะ
อยากให้คุณลองแวะไปเดินนะครับ เอาละครับ เดินทางมาสำหรับ SAREX Search and Rescue Exercise สองพันสิบห้า ครับ การฝึกซ้อมการค้นหาและช่วยเหลืออากาศยานและเรือที่ประสบภัย เราอยู่กับท่านเสนาธิการทัพเรือภาคที่ สาม ครับ ท่านเป็นประธานอนุกรรมการการฝึกซ้อมการค้นหาและช่วยเหลืออากาศยานและเรือที่ประสบภัยประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด พลเรือตรีสมชาย ณ ปางช้างครับ
อืม
ก็ต้องเรียนถามท่านอีกต่อไปว่าสิ่งที่จะได้รับใช่ไหมฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะสิ่งที่จะได้รับจากการฝึกซ้อมในครั้งนี้ละท่านแล้วก็การจัดงานในครั้งนี้ล่ะคะจะได้รับอะไรบ้าง
ครับสำหรับสิ่งที่เราจะได้รับจากการฝึกซ้อมในครั้งนี้ก็ที่แน่นอนตามที่ผมได้เรียนถึงวัตถุประสงค์ในการฝึกในครั้งนี้ไปแล้วนะครับว่า
ครับ
ค่ะ
ทำให้เราได้มีการที่จะ ตรวจสอบตัวเราเองว่าในเรื่องของระบบการค้นหาและช่วยเหลือเรือและอากาศยานที่ประสบภัยทั้งในระบบของคนหรือบุคลากรทั้งในเรื่องของเครื่องไม้เครื่องมือยุทโธปกรณ์ต่างๆรวมทั้งแผนงานต่างๆที่เราได้ดำเนินการไว้เนี่ยมันมีความพร้อมในการปฏิบัติตรงนี้อย่างไรนะครับตรงนี้เราก็เป็นสิ่งที่เราจะสะท้อนให้เห็นว่าสิ่งที่เราได้ฝึกซ้อมกันในช่วงสองวันที่จะถึงเนี่ยเรามีความพร้อมในการดำเนินการตามบทบาทหน้าที่และตามมาตรฐานที่ทาง ประเทศที่เขาเป็นสากลเนี่ยเขาก็กำหนดไว้ได้มากน้อยแค่ไหนอย่างไรนะครับ
ครับ
ค่ะ
ที่สำคัญอีกประการหนึ่งก็คือว่าในสิ่งที่เราได้รับจากครั้งนี้ก็คือว่าในส่วนของ จังหวัด PHUKET เองซึ่งในครั้งนี้ถือว่าเป็นเจ้าภาพร่วม
ครับ
ในการจัดร่วมกับทางกองทัพเรือและก็ทางกรมการบินพลเรือนที่เป็นหน่วยงานหลักในการจัดเนี่ยนะครับก็จะทำให้ประชาชนในพื้นที่เนี่ยเกิดความเชื่อมั่นสิ่งสำคัญที่สุดก็คือนักท่องเที่ยว
ครับ มั่นใจ
ที่เข้ามาในพื้นที่จังหวัด PHUKET เนี่ยนะครับจะเกิดความเชื่อมั่นว่าถ้าเราถ้าเราเกิดเหตุการณ์ขึ้นในเรื่องของเกิดอุบัติภัยไม่ว่าจะเป็นจากเรือหรืออากาศยานที่เกิดอุบัติเหตุในพื้นที่เนี่ย
ครับครับ ฮะ ฮะ ครับ
เราจะมีการบูรณาการในการใช้กำลังตรงนี้อย่างไรถ้าเขาได้มาเห็นว่าสิ่งที่เราได้ฝึกซ้อมได้ปฏิบัติมีขั้นตอนมีมาตรฐานต่างๆเนี่ย
ครับ ครับ
ก็จะสร้างความเชื่อมั่นให้กับนักท่องเที่ยวหรือประชาชนที่อยู่ในพื้นที่จังหวัด PHUKET และก็ใกล้เคียงในฝั่งทะเลอันดามันเนี่ย
ครับ
ได้เห็นว่าในขีดความสามารถตรงนี้เราสามารถดำเนินการได้อย่างมีประสิทธิภาพ
ครับ
แล้วก็จะทำให้ ความเชื่อมั่นในเรื่องการมาท่องเที่ยวการมาใช้ชีวิตในจังหวัด PHUKET หรือในพื้นที่ฝั่งทะเลอันดามันเนี่ยจะเกิดความมั่นใจในส่วนนี้เพิ่มมากขึ้นนะครับ
ครับ
ค่ะ
จากการซ้อมมาถึงสามสิบกว่าครั้งที่ผ่านมาเนี่ยแอบมีนักท่องเที่ยวเข้ามาบ้างไหมฮะ
มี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 มากเลยครับปกติแล้ว
นักท่องเที่ยวเขารู้ไหมครับแล้วเขามาดูกันไหม
ที่ ก็มีครับถ้าเกิดว่าไปอยู่ในพื้นที่คือเดิมทีเนี่ยปีนี้เราก็ตั้งใจว่าครั้งแรกจะไปจัดแถวแถวหาดป่าตอง
โอ
แต่ว่าเผ้อิญด้วยข้อจำกัดของสภาพอากาศและคลื่นลมในช่วงเวลานี้เราเกรงว่าอาจจะทำให้เกิดความ
ค่ะ
ไม่เรียบร้อยหรืออาจจะทำให้เกิดปัญหาในเรื่องการฝึกเราก็เลยมาจัดฝึกในที่พื้นที่ท่าเรือ
ครับ ครับ
PHUKET แทนแต่ว่าในข่าวสารต่างๆในทุกปีที่ผ่านมาก็จะมีประชาชนหรือนักท่องเที่ยวเข้าไปร่วมในการชมหรือในการ
ครับ ฮะ
ดูการปฏิบัติต่างๆในเรื่องการฝึกซ้อม
ครับระบบรักษาความปลอดภัย
มาอย่างต่อเนื่องครับ
สำหรับคนที่เข้าไปชมฮะ
ครับเรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญในสภาวะการปัจจุบัน
ครับ
นะครับที่เราจะต้องให้ความสำคัญต่อเรื่องความปลอดภัยนี่เป็นเรื่องสูงสุดเพราะฉะนั้นในส่วนที่ประชาชนหรือบุคคลทั่วไปที่จะเข้าไปร่วมชมงาน
ครับ
อืม
ทั้งสองวันที่ท่าเรือ PHUKET เนี่ยนะครับเราจะมีมาตรการในเรื่องของการรักษาความปลอดภัยในในทุกส่วนตั้งแต่ความปลอดภัยในเรื่องการจราจรที่ได้กล่าวไว้ตอนต้นแล้วนะครับในการเดินทางมาการจอดรถอะไรต่างๆเพื่อไม่ให้เกิดอุบัติเหตุอีกส่วนหนึ่งเมื่อเข้าไปในพื้นที่การจัดงานเนี่ยเราจะมีการตรวจ
ครับ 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 ครับครับ
วัดในเรื่องของวัตถุระเบิดจะมีเครื่องคล้ายๆสแกน
ครับ อ่า
วัตถุระเบิดเหมือนที่สนามบินใช้อะไรต่างๆนะครับ
อ่าเมทัลสแกนด้วย
ค่ะ
ครับในการตรวจแล้วก็มีการแยกแยะว่าอันนี้เป็นกลุ่มคนในประชาชนทั่วไปหรือเป็นแขกในส่วนไหนต่างๆเนี่ยเพื่อจะได้ตรวจสอบในเรื่องของความปลอดภัยในเรื่องของ
นะครับ ฮะ ฮะ
การแยกแยะอะไรต่างๆนะครับให้เกิดความปลอดภัย
ครับ แล้วถ้าสื่อมวลชนสนใจไป
สื่อมวลชนนี่ทางทางเราได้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 นำเรียนหรือมีการส่งข้อมูลต่างๆแล้วก็มีการแถลงข่าวไปแล้วนะครับ
ครับครับใช่ครับ
ร่วมกันกับทางผู้ว่าราชการจังหวัด PHUKET แล้วก็ผู้บัญชาการทัพเรือภาคที่สาม
ใช่ครับ
ในในช่วงที่ผ่านมาเพราะฉะนั้นในส่วนนี้เราก็มีการเชิญชวนสื่อมวลชนเนี่ยเข้ามาร่วมงานแล้วก็เมื่อเมื่อท่านสื่อมวลชนไปถึงที่งานเนี่ยเราก็จะมีการที่จะ
อ่า
มีบัตรที่จะแยกว่าอันนี้คือเป็นฝ่ายสื่อมวลชนที่เข้าไปทำข่าวอะไรต่างๆแล้วเราจะอำนวยความสะดวกในเรื่องของข้อมูล
อ่า ครับผม ครับผม
เรื่องรายละเอียดต่างๆแล้วก็เรื่องของแนวทางในการปฏิบัติในวันนั้นอย่าง
ครับ ครับผม
อย่างละเอียดนะครับ
ค่ะ
ครับ ในฐานะที่ผมเนี่ยเป็น เป็นคนที่สมมติอยากไปแล้วก็อุ๊ยตั้งแต่เก้าโมงเช้าเรื่อยไปถึงสี่โมงเย็น
<laughs> ทำไม
แล้วถ้าหิวล่ะ
อ๋อ อันนี้เรื่องหลักเลยนะคะ
เดี๋ยวก่อนนะคือ
<laughs> ทำไงดีคะ
เอาสมมติใช่ไหมแบบโอ้ยดูแล้วแบบกำลังมันเลยเอาแล้ว
เออ ไม่ต้องสมมุติเรื่องจริง
แล้วหิวอ่ะอย่างเงี้ยผมผมว่าหลายคนก็อาจจะแบบว่ารู้สึกเหมือนกัน
ค่ะทำไงคะ
ครับผมครับ
ในพื้นที่นี้ยังไงบ้างฮะ
ก็ก็โดยปกติแล้วที่ท่าเรือ PHUKET เนี่ยเขาจะมีร้านค้า
เวลามีงาน
อ
ที่ขายขายขายทั่วไปของเขาจัดอยู่แล้วแต่เราก็ได้เปิดโอกาสให้บุคคลทั่วไป
ื ม ค่ะ
อ่าฮะ
ไม่ว่าจะเป็นพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยก็สามารถที่จะเข้ามา
อืม
อ๋อเขามีรถอะไรมา
ครับก็จะรถเข็นรถอะไรต่างๆเนี่ยครับเราเราก็ไม่ได้จำกัดสิทธิ์ต่างๆนะครับก็ก็เหมือนจะเปิดโอเพนทั่วๆไปเหมือนเราจัดงานวันเด็กแห่งชาติอย่างเงี้ยนะครับ
ต่างๆมาขายของ อ่าครับ ไปสร้างความ
อืม
เรา
คึกคักเศรษฐกิจในพื้นที่ด้วยนะครับ
ใช่ใช่ครับก็ก็คือพ่อค้าแม่ค้าหรือคนทั่วไปก็เอาอะไรเข้าไปขายที่ที่เป็นประโยชน์กับคนที่เข้ามาร่วมงานต่างๆได้นะครับอันนี้เราเราก็เชิญชวน
อ๋อ
อ๋อแล้วก็ได้อิ่มไปด้วยนะฮะเขาก็ขายดีด้วย
นะครับ ครับครับไม่ไม่ไม่ต้องห่วงว่าเรื่องจะไม่มีอะไรทานครับ
<laughs> สิ่งที่ฉันอยากจะฝากไว้นะครับสิ่งที่ฝากไว้ให้กับประชาชนชาว PHUKET นะครับเชิญเลยครับ
ครับ ในประเด็นแรกก็จะขอเชิญชวนและก็เรียนเชิญนะครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านนะครับในการจัดงานการฝึกซ้อมการค้นหาและช่วยเหลืออากาศยานและเรือประสบภัยประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ในปีนี้นะครับที่ทางกองทัพเรือเนี่ยเป็นแกนกลางในการจัดงานในครั้งนี้ร่วมกับหน่วยงานทั้งภาคราชการ ภาครัฐเอกชนต่างๆเนี่ยประมาณ สามสิบห้า หน่วยงานนะครับเพราะนั้นก็จะมีหน่วยงานต่างๆเนี่ยเข้ามาร่วมมากแล้วก็มีอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆเนี่ยเข้ามาร่วมในการฝึกเนี่ยค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นในส่วนนี้เราก็ขอเรียนเชิญเชิญชวนนะครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านนะครับได้กรุณาเข้าไปร่วมในการที่ชมหรือร่วมในการมีส่วนร่วมในการฝึกซ้อมในครั้งนี้ของเราในวันที่ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า ทั้งสองวันเนี่ยนะครับตั้งแต่เวลา ศูนย์เก้าศูนย์ศูนย์ ถึง สิบหกศูนย์ศูนย์ นะครับซึ่งในงานก็มีการจัดเทศกาลการแสดงต่างๆแล้วก็ในเรื่องของการปฏิบัติงานในส่วนของการค้นหาและช่วยเหลือต่างๆที่ท่านจะได้รับทราบเป็นข้อมูลเป็นองค์ความรู้ให้ท่านไป ใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวันของท่านได้ อีกส่วนหนึ่งนอกเหนือจากการเชิญชวนแล้วก็ขอนำเรียนว่าในในเรื่องของบทบาทหน้าที่ของประชาชนทั่วไปโดยเฉพาะในส่วนของชาว PHUKET เองหรือนักท่องเที่ยวทั่วไปที่เข้ามาเที่ยวในพื้นที่จังหวัด PHUKET ก็จะมีส่วนร่วมนะครับในการที่จะเป็นส่วนหนึ่ง
ครับ
ของการที่เข้าร่วมในการฝึกซ้อมแล้วก็ถ้าเกิดเหตุการณ์จริงเนี่ยท่านก็คือส่วนหนึ่งที่จะมีหน้าที่หรือบทบาท
ครับ ครับ
นะครับในการที่จะช่วยเหลือทางราชการ
ครับ
ในการที่จะเข้าไปช่วยให้ระบบของการค้นหาช่วยเหลืออากาศยานหรือเรือที่ประสบภัยต่างๆเนี่ยสามารถดำเนินการได้อย่างรวดเร็วและทันท่วงทีเพราะสิ่งสำคัญที่สุดก็คือประชาชนหรือนักท่องเที่ยวทั่วไปเนี่ยท่านท่านจะเป็นด่านแรกที่ตรวจพบตรวจเห็นและท่านสามารถที่จะแจ้งข่าวสารต่างๆให้กับทางทางเจ้าหน้าที่ต่างๆเนี่ยเพราะฉะนั้นการที่ท่านแจ้งได้เร็วให้ข้อมูลเจ้าที่ได้เร็วเนี่ยเราก็สามารถที่จะส่ง
ครับ ครับ
เครื่องไม้เครื่องมือเข้าไปค้นหาช่วยเหลือได้รวดเร็วเพราะฉะนั้นก็ถือได้ว่าทุกส่วนมีส่วนร่วมในการที่จะดำเนินการช่วยเหลือกันในส่วนนี้เพราะฉะนั้นก็เลยขอฝาก เรียนเชิญทั้งในการเข้าร่วมชมด้วยแล้วก็ในส่วนของการที่จะมีส่วนร่วมในการที่จะดำเนินการในการระบบการค้นหาและช่วยเหลืออากาศยานและเรือประสบภัยในการฝึกในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ทุกท่านด้วยนะครับ
อืม
ครับต้องย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับยี่สิบแปดวันศุกร์ที่ยี่สิบแปดกันยายนและวันเสาร์ที่ยี่สิบอ่ายี่สิบแปดสิงหาคมนะครับและ
ค่ะ
วันเสาร์ที่ยี่สิบเก้าสิงหาคมก็คือศุกร์เสาร์ที่จะถึงนี้แล้วนะครับก็เรียนเชิญทุกท่านครับไปชมการฝึกซ้อมการค้นหาและช่วยเหลืออากาศยานและเรือที่ประสบภัยประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด SAREX สองพันสิบห้า ครับวันนี้นะครับคงจะต้องบอกว่าไม่ไกลเลยสำหรับในเมืองกับท่าเรือน้ำลึก
ค่ะ
บางคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะท่าเรือน้ำลึกอยู่ตรงไหน
อื
ท่าเรือน้ำลึกอยู่ให้ท่านบอกพิกัดดีกว่านะ
ครับก็เดินทางเข้าไปตรงบริเวณแหลมพันวานะครับครับก็เข้าไป
ครับผม
อืม
ตรงไม่ไกลมากจากตัวเมือง PHUKET นะครับ
ครับ ครับ
ก็การเดินทางก็สะดวกครับอยู่
ครับ
เข้าไปที่ท่าเรือแล้วก็ในบริเวณท่าเรือก็มีพื้นที่จอดรถมีพื้นที่อำนวยความสะดวกไว้อยู่
ครับ ครับทางซ้ายมือนะครับอยู่ชัดเจนมากๆจริงๆนะครับวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณครับท่านประธานอนุกรรมการการฝึกซ้อมการค้นหาและช่วยเหลืออากาศยานและเรือที่ประสบภัยประจำปี
ครับผมครับ
สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ท่านเสนาธิการทัพเรือภาคที่สามพลเรือตรีสมชายณบางช้างครับ
ครับขอบคุณครับคุณนายครับขอบคุณคุณน้ามากครับขอบคุณท่านผู้ชมที่ชมครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ทหารอยู่เคียงข้างประชาชนเสมอครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กเรื่องใหญ่นี่คือสิ่งที่ทำให้คนไทยอุ่นใจได้ ทุกๆเวลานะครับวันนี้รายการต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
บัด กัดกระเจิง